เรา ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารองค์กร เราเป็นลูกศิษย์เราได้รับโอกาสในการที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่จะเป็นองค์กรนะคะองค์กรทางธุรกิจนะคะซึ่ง โดยส่วนใหญ่เราก็ต้องคิดว่าองค์กรทางธุรกิจต้องวัดที่กำไรสูงสุดซึ่งกำไรสูงสุดที่ทางโลกที่เรารับรู้กันก็คือต้องวัดที่กำไรที่เป็นตัวเงินสูงสุดใครเก่งก็คือวัดที่ตัวเงินแต่วันนี้ดิฉันได้รับแรงบันดาลใจว่าการวัดของเราไม่ได้วัดแค่เงินค่ะเราต้องวัดด้วยความสุขกลับมาดูเถอะค่ะว่าจริงๆชีวิตของพวกเราการที่พวกเรามาอยู่ด้วยกันการที่เรามาสร้างองค์กรด้วยกัน เราสร้างอะไรที่มีความหมาย นะคะ เราจะร่วมกัน สร้างสุขนะคะให้รู้ว่า องค์กรแห่งความสุขต้องอยู่ได้ด้วยสติ